อ่ะผมผมขออนุญาตแบบนี้ก่อน
ครับ
ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมใน เฟซบุ๊กเพจชวนหาเรื่อง
ครับ
แล้วก็ที่ติดตามที่ปาร์ตี้รับชมที่ผมเปิดอยู่เนี่ยนะครับ
ฮะ
ผมเห็นและมีรายชื่อเป็นครูหลายท่าน ผมขอความกรุณากดแชร์รายการชวนหาเรื่องค่ำคืนนี้ไปเพราะว่า
อ๋อ ครับ อืม
ผมกำลังจะฉายหนังตัวอย่างนะครับที่มีอารมณ์ร่วมที่ไพศาลบอกไม่มีอารมณ์ร่วมผมในฐานะพ่อของลูกสองคน
อืม ครับ
มีอารมณ์ร่วม แล
เออ้
วก็ผมเศร้ามาก
ยังเรียน ยังเรียนเรียนระดับระดับไหนอยู่มัธยม
คือมีมัธยมมาพี่ไพศาลและคนเรียนกศน
ครับ ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อต้องไปซื้อทีวีเพิ่มไหมอ่ะ
แล้วที่ผมสะเทือนใจมากคือข่าวล่าสุดเนี่ย
ครับ
ที่แม่จับลูกมัดติดกับเก้าอี้
เออ
เพื่อให้นั่งอยู่เฝ้าหน้าจอการเรียนออนไลน์
ครับ อ่าฮะ
ผมดูแล้วโอ้โหแล้วพอวันนี้รัฐมนตรีออกมาพูดนี่ผมไปไม่เป็นเลย
เออ ครับ
นั่งนึกนั่งนึกอยู่นานเอ๊ะแกเกิดอะไรขึ้น
เออ
ผมเนี่ยในฐานะของคนเลี้ยงปลาเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยบอกเฮ้ยเรามีรัฐมนตรีปลาทองด้วยเหรอ
เฮ้ยยังไงมันเกี่ยวกันยังไงรัฐมนตรีเป็นคนมันไปเกี่ยวอะไรกับปลาทองรัฐมนตรีเลี้ยงปลาทองเหรอครับ
คือ คือรัฐมนตรีท่านเนี้ยเหมือนพวกเปรียบเสมือนปลาทองคุณศักดิ์ชัยพี่ไพศาลแล้วก็ท่านผู้ชมคือปลาทองเนี่ยวงจรความจำของมันเนี่ยแค่มันว่ายน้ำรอบตัวเองมันจะลืมแล้ว
อ๋อ ครับ อ๋อความจำสั้นแต่รักยาวนะรักยาวนะรักเก้าอี้อ่ะ
คือรักในตำแหน่งยาว
<laughs> ครับครับ
คือผมจะไล่เลียงให้เห็นเลยนะ
อ่ะฮะ
ท่านมาครั้งแรกนี่ท่านฉายเลยนะ
อืม
ก่อนที่เขากำลังโควิดกำลังกำลังจะมาแบบเต็มเต็มอ่ะ
ครับ
ท่านบอกจะมีนโยบายแจกแท็บเล็ตจำได้ไหม
เออ เออใช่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 
แจกแท็บเล็ต
ฮะ
คนลุมเฮ้ยไอ้ไอ้ที่ผ่านมาสรุปบทเรียนนี่ยัง
ทัวร์ลงทัวร์ลง เออทัวร์ลง
อะไรยังไงพี่ไพศาลนี่ถึงขนาดไปขุดข้อมูลมาเลยนะว่ามันมีปัญหาตรงไหนอะไรยังไง
ครับ เออ
สื่อต่างๆนี่ตั้งคำถาม
ครับ
หมดเลยท่านออกมานั่งต่อหน้าไมค์แป๊ง
เออ เออฮะ
บอกว่าเราไม่ได้เพื่อมาเตรียมเรียนไว้กับโควิด
อืม
เราเตรียมไว้เพื่อยุทธศาสตร์การเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นแผนของรัฐบาลชุดนี้
อ่า ครับ
ที่เขียนไว้จำได้ไหม
เออเออฮะ
นี่นะนี่นะ
ครับ
เราจะจับพฤติกรรมรัฐมนตรีปลาทอง
ครับ ครับ
พอมาวันที่สิบแปดอย่างพี่ไพศาลว่าเปิดเรียนครั้งแรก
อืม ครับ เออ อ่าวันจันทร์
ไม่มีความพร้อมอะไรเลย
ครับ
ก่อนหน้านี้ ท่านก็มาแถลงข่าวนั่งหน้าไมค์กล้องทีวีไฟไฟสปอตไลท์ฉาย
อืม ครับ
นั่งหน้าแชล่มปะลัน
เออ
เรากำลังจับมือกับกสทช.จัด
เออ
เรื่องของช่องทีวีดิจิตอล
ครับ
แล้วก็จะต้องแจกกล่องด้วยจำกันได้ไหม
อาอ้าว ครับ
จำกันได้ไหม
อืม อะฮะ
ผมบอกแล้วว่าให้ช่วยแชร์ไปมันจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเวลาด่าจะได้ด่ากันถูกตัวนะครับ
ครับ อืม ครับ อา
เสร็จแล้วปุ๊บ ทีวีดิจิตอล
ครับ
กสทช.หน่วยงานอิสระในกระทรวงดีอี นะครับก็ทำแผนผังช่องออกมาเลย
อืม ครับ
สามสิบเจ็ด อนุบาลหนึ่ง
ครับ
อนุบาลสองอนุบาล
อืม
ไล่มาเลยจนถึงระดับ
มัธยม หก มัธยม หก
อาชีวศึกษา
ครับ อือฮึ
มีช่องกศนด้วย
ครับ
ผมก็ไม่เห็นท่านพูดอะไรสักแอะ
อืม
ว่าเฮ้ยคุณกำลังทำความเข้าใจผิดนะ
เออ
ให้เรียนกันแค่มัธยมนะ
ครับ
ชั้นอื่นไม่เกี่ยว
เออ
ตอนที่เขาเตรียมการนะไม่พูดอะไรสักแอะ
อะฮะ
ไม่หือไม่อือเลยไอก็ไม่ไอ
อืม ครับ ไอไม่ได้ ไอไม่ได้ ตอนนี้ไอไม่ได้ ไอเดี๋ยวต้องสงสัยว่าโควิด <laughs> ห้ามไอ
อ่าเมื่อกี้เผลอไอ
เนี่ย
ห้ามไอ
เนี่ยเนี่ยผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่เขาถึงเตือนมาเนี่ยก็
เมื่อกี้เมื่อกี้เผลอไอไปแล้วผม
<laughs> ครับ <laughs>
บอกเวลาฟังรายการชวนหาเรื่องกำลังใจจดใจจ่อฟังคุณไพศาลกับคุณสุปันกำลัง อย่างได้อารมณ์เลยคุณศักดิ์ชัยมาพาหา
<laughs> ครับ
นะ
เชิญครับ อะฮะ
มันก็เลยเป็นผมก็เอ๊ะทำไมคุณไม่พูดอะไรเลย ตอนนั้นนะ
อะฮะ ครับ
พอเปิดมาวันหนึ่งมีปัญหาวันสองมีปัญหาวันสามท่านมาอีกแล้วนั่งหน้าแป้นแล่นหน้ากล้องทีวี
เออ ครับ อืม ครับ
บอกว่าเรา ประเมินแล้วมีอะไรอย่างที่จะต้องปรับปรุง ในเรื่องนี้แล้วท่านนายกก็ทราบแล้ว
อา ครับ
นะครับนายกก็มาด้วย
อืม ครับ
ผมดูแล้วเนี่ยต้องปรับปรุงแก้ไขหลายอย่างก็สั่งหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้ว
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบสัญญาณเรื่องของ ระบบที่เนื้อหาการเรียนการสอนต้องไปปรับปรุงนะเพื่อเตรียมความพร้อมไม่พร้อม
อืม ครับ
แล้วผมถือว่าตั้งแต่ติดตามรัฐบาลลุงตู่มานะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นคสช.หรือมาจากการ เขย่งตั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ผมถือว่าการแถลงข่าววันนั้นเป็นการแถลงข่าวที่น่ารักที่สุดของลุงตู่
เออ
ก็ออกมาพูดเรื่องการบินไทยด้วยไม่มีโมโหโกธาแล้วพูดเรื่องนี้ด้วย ผมก็เออลุงตู่เข้าท่าไว้วันนี้
<chuckles> ครับ อะฮะ
นะ
ครับ
พอมาต่อ คนก็วิจารณ์เยอะ
อะฮะ
แต่เชื่อไหมคุณศักดิ์ชัยผมเนี่ยเป็นพวกซนไง
ครับ
กักตัวอยู่กับบ้านโควิดนอกจากจะตื่นเช้ามาทำงานบ้านเสร็จอะไรเสร็จแล้วไม่รู้จะทำอะไรรอออนไลน์อ่ะก็เข้าโซเชียลหาข้อมูลไง
อะฮะ ครับ
ผมก็ไปจำแนกผู้วิจารณ์โครงการนี้ได้อยู่สองประเภท
ครับ
ประเภทแรกก็คือนักการเมืองเป็นซีกฝ่ายค้าน
เออ ครับ อืม
แล้วก็ประชาชนคนที่นิยมชมชอบการเมืองที่แตกต่างจากรัฐบาลลุงตู่
ครับ อืม
แต่นักวิชาการจริงๆผู้ปกครองจริงๆเพียวๆนี่แทบจะไม่วิจารณ์อะไรเลยนะ
ครับ ครับ อือฮึ อือฮึ
ผมไปถามนักวิชาการที่เป็นนักการศึกษาหลายคน
ครับ
เขาบอกสุปันเนี่ยแหละนี่คือทางออกการศึกษาของสังคมไทยแม้ว่ามันจะยังไม่พร้อมแต่มันมีการเริ่มแล้วถ้าใส่ใจกันแล้วทำกันให้อย่างเป็นรูปเป็นรูปธรรมจริงๆนะคอนเทนต์ดีคนสอนสามารถอ่าเขาเรียกว่าสอนมีจิตวิทยาในการสอนตึงเด็กได้
อืม อะฮะ ครับ อืม ครับ
สัญญาณเน็ต เข้าสู่ชุมชนและเสถียรนี่คือการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
อืม ครับ เออ
เด็กที่อยู่หัวไร่ปลายนาอยู่ไกลปืนเที่ยงเสียงปืนลั่นที่ไม่มีสตางค์เข้ามาติวก็จะมีโอกาสเรียนเท่ากับเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเอกชนโรงเรียนที่อยู่ในศูนย์กลางอำนาจ
อืม ครับ ครับ
นี่แหละคือจังหวะก้าวแรกที่จะทำให้การศึกษาของไทยมันเท่าเทียมกัน
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ท่านรัฐมนตรีออกมาอีก
อืม
นี่คือการทดลองสอน
ครับ อ๋อ
ซึ่งมันยังมีหลายอย่างที่ต้องเตรียมความพร้อม
อา ครับ
แต่พอโดนเขย่าโดนพวกนักการเมืองปีกฝ่ายค้านหรือนักหรือพี่น้องประชาชนคนที่เห็นการเมืองต่างเขย่าหนักๆเข้าหนักๆเข้าวันนี้รัฐมนตรีออกมาแบบรัฐมนตรีปลาทองที่ผมพูดเลย
อืม ครับ
เข้าใจผิดกันใหญ่โตมโหฬารแล้วให้เรียนแต่เฉพาะมัธยม
อ้อ เห็นไหม ๆ เนี่ยคนไปตีความ เอ่อ เจตนารมณ์ท่านผิดเห็นไหม <laughs> ครับ
ฟังสำนวนฟังสำนวนพ่อค้าน้ำปั่นปากซอยบ้านผมหน่อยไหม
อะฮะ
วันนี้เจอมาเจอผมนี่ผมเดินลงรถมาหัวหน้าหัวหน้ามีเรื่อง
ครับ
ผมถามเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
นะครับ เขาบอกว่าไงไหม
อะฮะ
เฮ้ย ไอ้รัฐมนตรีนี่มันไปทำอะไรอยู่พี่
อะฮะ
มันไม่รู้เลยเหรอว่าสังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์กันยังไง
เออ
ไปมุดศีรษะอยู่ที่ไหนแต่เขาไม่ได้บอกว่ามุดศีเขาไม่ได้บอกมุดศีรษะนะผมสุภาพสุภาพ
ครับ <chuckles>
มันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเขาเลยเหรอแล้ววันนี้มันมาบอกว่าทดลองสอน
เออ เออ
เฉพาะมัธยม
โอ้ โอ้ แสดงว่าคนอื่น
แล้วไอ้ที่
พวก
ข่าวหนังสือพิมพ์พาดหน้าหนึ่งข่าวทีวีทุกช่องออกป้าแก่ๆเดินจูงหลานไปหาซื้อมือถือที่บอกว่ามีไหมเครื่องละสองพัน
อะฮะ ครับ
ไปแสดงว่ารัฐมนตรีกระทรวงนี้มันไปมุดศีรษะไม่ดูข่าวไม่ดูอะไรเลยเหรอ
เออ เออ
เขาวิจารณ์กันแบบโอ้โห
เออ
ใช่ไหม หรือแม้แต่ที่ผมยกตัวอย่างที่ครูโทรไปถามว่าอยู่ไหนพร้อมจะเรียนออนไลน์ไหม
ครับ ครับ
มันบอกว่าหิวข้าว
อาอยู่ในดงกล้วย <chuckles> ครับ
หิวข้าวครูต้องซื้อข้าวไปฝากมันอีก
อะฮะ
ใช่ไหมถามว่าพร้อมจะเรียนออนไลน์ไหมบอกมีแต่ปากกล้วย
เออ ครับ
คนเข้าไปดูเป็นไวรัล
เออ
เป็นล้านล้านคนน่ะ
ครับ อืม
นี่ขอพูดแบบหยาบคายขออนุญาตคุณไพศาลขออนุญาตพี่ไพศาลคุณศักดิ์ชัยท่านผู้ชมนะ
ครับ ครับ
เฮ้ยมึงไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เออ
แล้ววันนี้ทำเป็นหน้าเป็นแลนโยนความผิดให้ประชาชนอีกโอ้ยเข้าใจผิดกันใหญ่ตีความกันไปนั่นเขาให้เรียนแต่เฉพาะมัธยม
ครับ เออ ครับ
ผมเป็นลุงตู่นะพรุ่งนี้ผมเรียกตบเลย
เออ
เฮ้ย
ครับ
สร้างแต่เรื่องวุ่นวายอ่ะ
อืม
ครับเด็กก็ทำให้ลุงตู่โดนด่า
ครับ เออ
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่มาบอกประชาชนโง่อีก
อะฮะ
ประชาชนตีความไม่รู้เรื่องประชาชนไม่ได้โง่นะครับคนที่โง่คือรัฐมนตรีปลาทอง
อืม ครับ ครับ
ไม่รู้สึกรู้สาอะไรกับเขาเลย
เออ
ใช่ไหมไม่ติดตามดูข่าวสารอะไรเลยเหรอ
อือฮึ
พอโดนพอโดนด่าโดนวิพากษ์วิจารณ์หน้าบาง
ครับ
โยนความผิดให้ประชาชน
เออ
ผมผมเป็นลุงตู่เนี่ยผมบอกให้รัฐมนตรีแบบนี้มาอยู่ใกล้ได้ไง
อะฮะ <laughs> ต้องไปถามใครล่ะ
สร้างแต่เรื่องอ่ะ
ต้องไปถามใครต้องไปถาม
ผมถามลุงตู่นี่แหละ
<laughs> ครับ
สร้างแต่เรื่องอ่ะ
<chuckles> อะฮะ
แล้วมันเรื่องที่มันไม่ไม่น่ารักอ่ะ
อะฮะ
ใช่ไหมเอาพี่น้องประชาชนได้ยินแบบผมไหมอ่ะ
อืม ใช่
ผมเนี่ยนั่งไล่ลำดับไล่เรียง เรียกว่าแหมถ้าถ้าเป็นคนขยันโพสต์หน่อยนะเขาผมจะไปทำอะไรนะเขาเรียกไทม์ไลน์ใช่ไหม
อะฮะ
รัฐมนตรีคนนี้ออกแถลงข่าวอ่ะ
เออ
มันจะเห็นภาพชัดเลยว่าคุณเป็นรัฐมนตรีปลาทอง
อือฮึ
พอว่ายรอบตัวหรือเดินหมุนรอบตัวเสร็จแล้วคุณลืมในสิ่งที่คุณพูดไว้
ครับ